วันนี้นะครับก็จะมาพูดคำลงท้ายตามที่ทุกคนอยากจะได้ยินกันหรือว้าวมีความยินดีอย่างสุดซึ้งเลยที่ได้มาพูดอะไรแบบนี้ เอ้ยแต่จริงๆก็ไม่ต้อง donate มาก็ได้นะทุกคนข้าจะได้แบบว่า live free talk กับทุกคนอย่างนี้ไงกันแบบสันติ ครับ <laughs> เอาล่ะเอาล่ะโอเคโอเคก็ดีๆนะดีๆนะเว้ยดีๆนะเว้ยดีๆนะเว้ยเอ้ยทำไมจะ ล้างนะ ดัดที่เลียนคนว่า ล้างนะดัดที่เลียนคนบ้า ดีนะชีวิตคนเรามันก็แบบนี้ เอ้ยขอบคุณนะครับอาฮูฮิฮูฮิอาฮูอาฮิอาฮูฮิฮูฮิเฮ้ยทำไมมันเหมือนแบบว่าเท่าทารกน้ำลายยืดบางคนเลยนะอาฮูฮิฮูฮิแปลกจังหน้าแปลกจังหน้าอ้าวนี่มันคำที่ดีจริงๆเลยนะอาฮูฮิฮูฮิเอ้ยชอบคำนี้จังเลยอาฮูฮิฮูฮิไหนดูสิไปเลยเกลือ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  อันนี้ต้องติดหนวดด้วยไหมคะเป็นแบบทัดดาวไงเจ้าฮะเจ้าฮะอันนี้มัน ศัพท์ยุคไหนกันนะครับเจ้าฮะอ๋อหวัดดีเจ้าฮะเอาก็แบบเป็นคนสวนมาใหม่เจ้าฮะแบบว่าเพิ่งมาทำงานวันแรกเจ้าฮะอย่าให้รู้นะว่าใครส่งมาอันนี้ เดี๋ยวน่าจะทำไมมันต้องปกป้องหัวใจด้วยมันคือยังไงนะอันนี้ ด้วยดวงตาสีชาตินี้ฉันจะปกป้องหัวใจของพวกนายเอง เจ้าพวกดัตทิเลียนหลบหลังฉันไว้นะฉันน่ะจะคอยดูแลนายแล้วก็อยู่ข้างๆนายเองแน่นอนเพราะว่าฉันน่ะแข็งแกร่งยังไงล่ะผู้บังคับบัญชาที่แข็งแกร่งก็ต้องดูแลลูกน้องที่อ่อนแออยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่แข็งแกร่งที่จะดูแลผู้ที่อ่อนแอกว่าเข้าใจนะ เอาเป็นว่าก็ด้วยดวงตาสีชาตินี้ฉันจะปกป้องหัวใจของพวกนายเอง หล่อรู้สึกหล่อสุดๆไปเลยอ่ะหล่อบาดใจไหลบาดจอขนาดนี้นะครับเบียวนะไอ้นี่อะไรคือไม่ได้เบียวซะหน่อยโอ้โหคำเขาให้มา
Wow.
มันไม่ใช่ความจริงใช่ไหมบนหน้าจอของเรามันไม่มีคำนั้นอยู่หรอกใช่ไหมขอบคุณที่คอยสนับสนุนกันนะคะที่รักแต่ว่าถึงจะดูเพ้อเจ้อไปบ้างแต่ก็ ดีใจนะคะที่ได้มาถึงวันนี้ค่ะที่รักก็ Debirun ไงคะที่รัก ไป แกล้งตายเลยตอนนี้เราจะได้ยุติบทบาทไหมครับอะไรอย่างงี้ อย่ามาเพ้อเจ้อกันเยอะนะพวกดัตทิเลียน ที่รัก ดัตทิเลียน ที่รักอย่ามาสแปมรูปหัวใจกันนะมันเพ้อเจ้อไว้พวกดัตทิเลียน คะ อิชอิชอิชอ่ะเมียวเมียว In my heart เมียวเมียว เมียวเมียวก็แค่แมวก็แค่แมวก็แค่แมวตัวนึง จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บ เอามงเอ้ยจุ๊บจุ๊บว้าไปกันต่อเถอะที่คำต่อไป โอ๊ยอันนี้มาแบบผสมเลยเหรอ รักนะคะดัตเลียน จุ๊บรักนะดัตเลียนรักดัตเลียนนะคะ จุ๊บลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ก็จะให้พูดก็พูดได้มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นก็อีกแค่ดัตเลียน ที่รัก เจ้าคะเจ้าดัตเลียน พี่รักเจ้า ไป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 คำต่อไปกันดีกว่านะทุกคนนะ ทำไมนะทำไมนะมันทำไมมันถึงมีแต่คำแบบนี้นะ พยายามเข้านะ รักนะคะ แน่นงั้น พอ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  ฟักกูเด็ดสุวะแหมทุกคนในฐานะที่ทุกคนก็เป็นพวกเพอร์เจอร์ขนาดนี้แล้วก็จะยอมสนองความเพอร์เจอร์ให้ก็ได้ค่ะรักรักทุกคนมากเลยนะคะ และคืนนี้ก็จะไปนอนกอดทุกคนในฝัน เลย นะคะ ไปเถอะไปเถอะนะไปเถอะนะ การทรมานคนนี่มันเป็นแบบนี้เองสินะเข้าใจแล้วค่ะเดี๋ยวรักทุกคนนะ เดี๋ยวรักทุกคนนะ
Nice.
แกนี่มาทรมานกันจังเลยนะ พวกเพอเจอร์ มาถึงเวลาเอาคืนแล้วพวกเพอเจอร์ไอ้พวกเพอเจอร์ไอ้พวกเพอเจอร์พวกเพอเจอร์พวกเพอเจอร์เพอเจอร์เพอเจอร์ว้าแย่เลยนะแบบว่าโอ๊ตก็ไม่ได้อยากพูดคำนี้เท่าไหร่หรอกแต่ว่าพอดีช่วยไม่ได้มันแบบวงล้อมันสุ่มให้อะพวกเพอเจอร์ไม่ได้เก็บกดแต่อย่างใดแต่ว่าขอบคุณนะพวกเพอเจอร์